ស្រឡាញ់រណាក្នុងលោកផែនដី เทพมันบานแต่สลัน คันมานาย สลันคลังสลันทมเจียง กี แผ่นตึกแผ่นใดถ้าทม ที่มิน บ้านเต เปรียบสลันคันแม่ มันบ้านเตโกน้อย
นั่นก็คือเสียงร้องจากลูกแม่ป้าก็คือลูกพี่ลูกน้องพี่สาที่แกร้องเพลงเพราะๆนะ มอบเพลงนี้ให้แก่พี่สา
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ออบางปนกรุ๊ปกรุ๊ปเมียสวัสดี FC เก่า FC ใหม่ เพื่อนคนไหนคนใหม่ที่เข้ามาที่ยังไม่ได้ รู้เรื่องว่าพี่สาพูดอะไรก็แวะไปดู EP 1ด้วยได้ EP 1พี่มาเล่าเรื่องลูกกันนะเรื่องลูก บางคนเข้ามาเอ๊ะพูดเรื่องอะไรเนาะก็ไปดู EP 1 EP 2 EP 3พี่ทำถึง EP 4แล้วแต่ตอนนี้ก็จะถึง EP 5เนาะแล้วก็จะได้จับใจความรู้ว่าพี่พูดอะไร เรื่องราวมันมาจากไหนเพราะว่าบางที มาดูไอ้คลิป EP 4เลยก็งงๆไงงงๆนิดนึงว่าพี่สาวพูดถึงเรื่องอะไรเนี่ยนะก็เลย <laughs> ย้อนไปดูถ้าว่าอยากฟังนะพี่ ถ้าอยากฟังซีรีส์พี่นะพี่ก็มาเล่าเรื่อง อดีตที่ผ่านมาเรื่องไปมายังไง เรื่องลูกเรื่อง ตัวเองนั่นแหละ นั่นก็ทีนี้มาเล่าถึงพี่เล่าถึงค้างไว้ว่าไปหาพี่ชายพี่ชายก็ไม่ได้อยู่คือเขาเลิกกันไปแล้วอะเนาะ ไปเจอแต่พี่สะใภ้ ไปเจอพี่สะใภ้เสร็จแล้วก็นอนค้างอยู่บ้านแกคืนหนึ่งแล้วก็รุ่งเช้าก็ไปหาแม่ป้าที่อยู่หมู่บ้านเดียวกันแหละ ก็ไปหาบอกไปถามที่อยู่แกไปขอที่อยู่แกว่า ขอที่อยู่ด้วยเพราะว่าจะไปหาพี่ชาย จะหาพี่ชายให้แกมาเซ็น <coughs> เอกสารให้ลูก แกก็ให้ที่อยู่ไปนู้นไปสืบเสาะหาได้นู่นนะอยู่รัตนะนู่นไกลมากแล้วก็อยู่ในป่าในดงนู่นนะอยู่ท้องทุ่งท้องนาแบบสมมุติว่ารถขับรถนี่สวนกันนี่ต้องถอยเป็นกิโลกิโลนะนึกสภาพ ทางเกวียนนะ ทางเกวียนนะ โอ้ ย อันพี่สาว พี่สาวไม่ใช่พี่สาวขอโทษ พี่สะใภ้เนี่ยแกก็สู้ ทั้งๆที่ใจแกก็เจ็บก็ปวดกับ พี่ชายของพี่เองเนี่ยนะ แต่แกก็ยอมสู้เพื่อที่จะพาพี่ไป แต่เป็นบางคนเขาก็ไม่พาไปเนาะ เขาก็ต้องว่า ถ้าอยากให้พี่ชายมาเซ็นก็ขวนขวายไปเองอะนะ แต่ว่าแกก็ยังดีนะ แกยังดีที่ว่าพาพี่ไปนะ พาพี่ไปแล้ว เราก็หารถหารากันไม่ได้นะ สมัยก่อนนะ รถราหายากก็ ไปเช่า มอเตอร์ไซค์ลูกแม่ป้า ไปเช่ามอเตอร์ไซค์แก ไปยืมมอเตอร์ไซค์แก แล้วก็ เติมน้ำมันไปหาพี่ชาย โอ้ ไกลมาก ไกลไกล ไปถึงที่บ้านแกก็ แกอยู่บ้านพอดี แก ไปถึงก็คือว่าเราออกแต่เช้าเนาะ เราออกแต่เช้า ไปถึงนั้นก็ประมาณ ก่อนเที่ยง ก่อนเที่ยงหน่อย แกก็เลย เข้าบ้านกินข้าวพอดี แกไม่ได้รู้เรื่องว่าเราจะไป ว่าพี่จะไป เพราะว่า ไม่ได้เคยติดต่อแก แล้วก็ไม่ สมัยเมื่อก่อน 25 ปีที่แล้วเนาะ ไม่มีโทรศัพท์ ไม่มีมือถืออะไรกัน แล้วแกยิ่งไปอยู่ในดงในไพรอย่างนั้นนะ ก็โอ้ย ไม่ได้ติดต่อ แล้วแกก็เห็นน้องตกใจว่าน้องมา ตกใจ ว่าแกก็ไปอยู่กับแฟนใหม่แกก็ พี่ก็ไม่ได้ไถ่ถามเนาะว่าอยู่กันนานหรือยังนู้น แล้วพี่สะใภ้ก็ แกก็เจ็บ แกก็ปวด ในใจแกนะ แกไม่เข้าบ้าน แกไม่เข้าบ้านพี่ชาย พี่ก็เข้าไปคุยกับแกคนเดียว พี่สะใภ้เนี่ยรอข้างนอก รอหน้าบ้านไม่เข้า ไม่เข้า แล้วก็พี่ก็ไปบอกพี่ชายว่า มารับลูกนะ ที่พี่เขียนจดหมายไปหาน้องอะที่เยอรมันน่ะ ก็ลงมารับลูก แล้วก็ให้พี่อะนัดหมายไปเซ็นเอกสารให้น้อง <coughs> วันนั้นพี่จำได้ว่าพี่ไปวันเสาร์ วันเสาร์ คิดว่าวันศุกร์เสาร์นี่แหละ พี่จำแม่นอยู่ เพราะว่าเรื่องลูกพี่ แบบเก็บความในใจไว้นมนานอะเนาะ ไว้นมนาน เรื่องราวมันมายังไง แบบไหนอะนะ บางครั้งพี่ก็เขียนบันทึกไว้ด้วยอะนะ บันทึกในสมุดไว้ว่า ไปรับลูกตอนไหน มีเหตุการณ์อะไรบ้าง นึกได้นึกดี พี่ก็เขียนนะ พี่เขียน เพราะว่า บางครั้งการพูด เราจะพูดมากก็ไม่ได้ เราก็เขียนใส่บันทึกสมุดไว้ แต่เดี๋ยวนี้ก็มีเป็น YouTube มีอะไรเราก็ออกมาแชร์ประสบการณ์ ออกมาพูดกันได้อะเนาะ แต่ถ้าในชีวิตจริงแล้วเราจะพูด เราพูดมากไม่ได้ ถ้าคนที่เขาไม่ได้รู้ใจเรานะ เสร็จแล้วทีนี้พี่ชายก็บอก เดี๋ยวพี่ไปเซ็นให้ นัดมาวันไหน แกว่านะ ก็เลยบอกว่า ไปวันจันทร์นะพี่ไปเจอกันที่อำเภอ ไปเจอกันที่อำเภอเลย พี่ก็ยังกลับไปนอนบ้าน พี่สะใภ้อยู่ เพราะว่าลูกสาวก็ยังอยู่ที่ตรงนั้นนะเนาะ ยังอยู่ตรงนั้นพี่ก็กลับไปยังไปนอนอยู่บ้านพี่สะใภ้อยู่ เสร็จแล้วทีนี้ก็ วันจันทร์ก็นัดกัน ว่าพี่ไปวันจันทร์นะไปเซ็นให้หนู เพราะว่า ทุกอย่างมันต้องเซ็นกันสองคนทั้งพี่ชายทั้งพี่สะใภ้ มันต้องเดินเรื่อง เซ็นมอบอำนาจทุกอย่างให้พี่เป็นแม่คืน เนาะ พี่ก็ จะมาเล่าต่อว่าเรื่องราวมันได้ง่ายได้ไหมสำหรับในกรณี ที่พี่มอบลูกให้เขาแล้วก็พี่ต้องย้อนกลับไปทำเอกสารทุกอย่างคืนเนี่ย ก็มา ฟังกัน EP 6 ว่า มันง่ายไหมมันยากไหมคลิปนี้ก็หวังว่ามีประโยชน์หรือว่าเป็นอุทาหรณ์สอนใจหลายๆคนแต่สมัยนี้คงไม่มีเหมือนสมัยพี่ที่25-26 ปีที่แล้วที่มาโง่เขลาเบาปัญญานะเขาหลอกเขาไม่ได้หลอกนะเขาว่าอะไรก็เชื่อเขาไปหมดนะว่าถ้าลูกเองไม่มีพ่อไม่มีแม่นะก็จะเข้าโรงเรียนยากเข้าโรงเรียนลำบาก เนาะ เองก็ต้องยกให้พี่นู่นนี่นั่นนะก็ พอ พี่ก็เลยอยากเอาประสบการณ์เนี่ยมาแชร์มาเล่านะ หลายๆคนที่ว่าบางครั้งก็เผื่อเป็นประโยชน์ให้กับใครได้บ้างเนาะ ไปเราไปเจอเรา ไปฟัง EP หน้าเนาะ EP 6 ว่าพี่ ต้องเดินเรื่องอะไรเยอะเลย เนาะก็ขอขอบคุณนะที่มารับฟังแล้วก็ ให้ความเมตตากับพี่สาตลอดมาเนาะขอขอบคุณทุกๆคนนะให้สุขภาพแข็งแรงไปไหนมาไหนก็ให้ปลอดภัยปราศจากโรคภัยทั้งหมดทั้งสิ้นนะสาธุสวัสดีค่ะ